สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ตอรี่น้ำหอมยศขาวแล้วค่ะนี่
ค่ะอ่า
นี่ เปิดกันดูเลย นี่ อืม
ค่ะเออเอากล่องวางไว้ก่อนถือเอาขวด อืม
ทำไม
เออเอากล่องวางไว้ถือขวดขวดน้ำหอมออกมา
มีหนัก
ถือขวดน้ำหอมออกมา
นี่
อืม
แล้วแล้วขาต้องจริงแล้วต้อง นี่เขาเขาใจเขาใจเกือบด้วยนี่
ใส่รองเท้า
แบบนี้ที่ ใจใส่รองเท้าแล้วอันนี้ต้องเป็นนี่ อันนี้เป็นรองเท้าแล้วตอน นี้รองเท้า หัว
ค่ะ
มือ หนุ่ม
น้ำหอมอะไรคะน้ำหอมอะไรคะ
ดู น้ำหัว น้ำหัวอะไรจะให้ดูค่ะ
น้ำหอมยกขาค่ะ
จะให้ดู
หอมมาก
จะเอาว่า
หอมมากเลยค่ะทุกคน
ได้ หอมมากเลยค่ะคุณลบก่อน
อืม
เอาออกก็ไม่ได้
อืม
มา ดับดับเอาอันนี้ออก เฮ้ย
ฟัง
ง่ายอยู่ เอาเอาเอาใส่แบบนี้นี่เหรอใส่แบบนี้เหรอ โอเค
อ่ะถือดีๆถือดีๆ
นี่ ขา ขาขามันตั้งจี้มากนี่
อ่ะหันมาหน่อยค่ะ อุ้ยไหนหันมาดูหน่อยค่ะอุ้ยน้ำหอมยกขานะคะทุกคนมาถึงแล้วหอมมากๆเลยค่ะอยากจะบอกว่ามันโคตรโคตรหอมเลยค่ะอันนี้
นี่มันมันอะไร
นี่ค่ะน่ารักมาก
นี่ค่ะอะไรก็มีค่ะ
กล่องก็น่ารักนะคะนี่พรีเซนเตอร์ของเราน่ารักมากเลยค่ะ
นี่ เขาเป็นเห็นล้าไหมคะ อะไรคะต้องมีถ่ายคลิปด้วยและต้องมีมีคลิปบ้านเกิดของแม่
ค่ะ
ของพี่เอ็มค่ะ
ค่ะหอมไหมคะ
หอมอะไร อะไร
หอมไหมคะลองดมให้เพื่อนๆดูหน่อย
หอมนี่
นี่หอมให้เพื่อน
มีหอมให้
ๆหอมมากเลยค่ะ
ดมดูติ ตักที่ขักกลิ่น
นี่ค่ะน้ำหอมนะคะ
น้ำหอมน่ารัก
หอมมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
นานนาน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ